วันนี้ทนายโนบิมาทำอะไรที่ศาลนนทบุรีครับ
ครับวันนี้ก็ศาลนนทบุรีก็มีการอ่านคำพิพากษานะครับในคดีที่พนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรียื่นฟ้องนะครับผมนะครับในข้อหา เป็นซ่องโจรนะครับที่เกี่ยวเนื่องกับคดี ที่มีการอนาจารพริตตี้เดียเมื่อประมาณปี 2562 ช่วงเดือนกันยานะครับซึ่งวันนี้นะครับศาลเองก็ได้มีการอ่านคำพิพากษานะครับ เบื้องต้นนะครับศาลก็ได้มีการยกฟ้องในคดีดังกล่าวนะครับจำเลยที่ 1 ถึงที่ 7 นะครับก็เป็นผู้บริสุทธิ์นะครับโดยศาลให้เหตุผลว่าพริตตี้ที่มาในงานครับ จะต้องมีความระมัดระวังแล้วก็สมัครใจมานะครับแล้วการทำงานนั้นจะต้องระมัดระวังแล้วก็มีการตัดสินใจที่จะดื่มได้หรือไม่ดื่มแต่ตนเองก็ยังเลือกที่จะดื่มนะครับดังนั้นเนี่ยศาลจึงยกประโยชน์แห่งความสงสัยนะครับว่าการดื่มของพริตตี้นั้น ถือว่าเป็นการสมัครใจดื่มนะครับสามารถที่จะปฏิเสธได้นะครับแล้วตัวเองก็ สนุกสนานในงานนะครับประกอบกับพยานหลักฐานต่างๆที่นำเสนอต่อศาลศาลก็มีความเมตตาให้ความยุติธรรมครับผม พิพากษายกฟ้องจำเลยทั้งหมดก็คือวันนี้ก็ถือว่าบ้านบางบัวทองทั้งหมดนะครับก็ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ในส่วนของคดีที่พริตตี้เดียนะครับเป็นโจทยื่นฟ้องนะครับ
วันนี้ลุงพลมาทำอะไรกันครับ
ก็วันนี้ลุงกับป้าก็ได้เดินทางมาให้กำลังใจทนายโนบินะครับ ครับ ด้วยการขึ้นศาลนะครับ ก็หลังจากได้ฟัง ศาลไต่สวนแล้วก็
ศาลพิพากษา
ศาลพิพากษายกฟ้องนะครับ ก็ดีใจด้วยกับทุกคนนะครับ ที่ได้รับความยุติธรรมนะครับ
ครับต้องขอบคุณลุงพลนะครับป้าแตนมากๆแล้วก็พี่น้ำฟ้านะครับ
ค่ะ
ส่วนพี่น้ำฟ้านี่ขาดไม่ได้เลย
ของ ค่ะมาให้กำลังใจน้องแล้วก็เตรียมหลักทรัพย์มาด้วยเผื่อเกิดอะไรขึ้นไงคะมันต้องแบบไม่ประมาทอย่างเงี้ยค่ะแต่สรุปว่าเขายกฟ้องต้องดีใจกับทนายโนบิด้วยนะยังไงก็ไม่ทิ้งไงก็มาด้วย
ครับ
ขอบคุณพี่น้ำฟ้าแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับ
กันตลอด ครับ ค่ะ
ครับผมขอบคุณทีมงานทุกๆคนที่อ๋อครับขอบคุณทุกๆคนนะครับ
ครับ
ที่มานะครับผม
ทุกคนจะไม่รอดแล้ว
นี่ดูดิครับเนี่ยมาหมดเลยเนี่ย
มาข้างหน้ามาลูกมา
ทั้งรุ่น อันนี้เราวันนี้นะ
ป้า
นี่เห็นไหมครับเนี่ย
มาเร็ว
เห็นไหม
ตัวเล็กมีเสื้อด้วย
นี่นะครับมีเสื้อมาให้กำลังใจด้วย
นี่นี่นี่ นี่
นี่ครับผม
นี่ทั้งทีมเลย
สวัสดีครับสวัสดีด้วยสวัสดีครับผมชื่อน้องอะไรครับลูก
สวัสดีครับสวยๆด้วยลูกสวยๆ ชื่ออะไร
ชื่อไตเติ้ลนะครับ
ชื่อไตเติ้ล
ครับฝากช่องด้วยช่องอะไร
ช่องเลยครับ
ช่องอะไรช่องทนายเลยนะ
ช่องทนายโนมิตะ
โอเค ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกคนนะครับผม
เก่งมาก ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ เอาถ่ายรูป